สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย จะพาไปชมการทำงาน การสร้างทางรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมานำเสนอตามมาชมนะครับ
พี่
ช่างโอ สัมภาษณ์ช่างโอนะมีเสากี่ต้นครับเนี่ย อาร์ บี หนึ่งสี่แปด
อาร์ บี หนึ่งสี่แปดมีอยู่ ต้นครับหนึ่ง สามต้นครับใช่ไหมสามสี่ต้นครับ
สามเพีย
ต้องต้องลงไปนับข้างล่างครับ ดูจากระยะ เอาดีพี่ได้อยู่นะฮะได้อยู่ได้อยู่แต่ติดตลกไว้หน่อย
นี่ครับ รวมๆช่าง ที่มีคุณภาพนะครับ สำหรับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ
มาเซเว่หน่อยปะ มาเซเว่หน่อย เอาแมวเนี่ยไม่ เก็บยำ ไม่ต่อยไปไหนอ่ะ
ลาออกแล้ว
ฮะ ไล่ออกแล้วเหรอการลูกยิงกัน
เฮ้ยเจ้าก็ไปเหยียบเหยียบขึ้นกัน
อ๋อเขามีแบบอยู่ปะ ใครวะ แบบอะไรตัวเองไม่มีอะไรเลย จะแบบนี้
เป็นนาทีนะ
ตำตัววัน
เนี่ยเราต้องมาเก็บ จอยเช็ค ทุกที่นะครับที่เรา ที่เป็น โอเวอร์พาส ที่เป็น อาร์ บี อาร์ บี คือสะพานเรือบิดนะครับสะพานนี่แหละสะพานรถไฟนี่แหละ
แล้วขอบออกเลยนะ
ยกระดับรถไฟ
มันเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรสี่สิบ
เมตรสี่สิบ
จับศูนย์ใจ ให้ไปสองเซน เอาจับไปจุดดิจุดดิจุดดิ นี่สามเมตรแปดสิบบวกสามเมตรแปด แล้วก็สองเซน เอามาตั้งเป้าเสร็จแล้วบ่ไม่ได้ไปตั้งเป้าเช็คไม่บ่นะ
ก็มีคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ การเก็บพื้น ที่เทไปแล้วนะครับ มีงานเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้ หนึ่งสี่แปด เสาไม่กี่ต้นนะครับสองสามต้น ครับก็เป็น ยก รถไฟข้ามห้วยนี่แหละ แถวนี้เป็นช่วงนี้เป็นห้วยนะครับ ก็เลยมีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน หลังจากท่านผู้ชมอยากชมที่เทไปแล้วที่กำลังเท อันนี้เทเสร็จแล้วนะครับเทเสร็จแล้ว เทเสร็จแล้วเราก็มาไล่เก็บ จอยเช็ค นะครับพาท่านผู้ชมมาชม พื้นที่เทเสร็จแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสั้นเราก็เลย ได้มาเก็บก่อน ครับนี่คือความคืบหน้าเลยครับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ
ไปไหน ไปหายได้ไหม
มันมีเสากี่ต้นนะช่าง
นี่สี่ครับ
เสาสี่ต้น ช่วงสั้นๆนะครับ เสร็จเร็ว ก็มีโอกาสแล้วครับได้มา เก็บภาพให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ นะครับ ใส่ กันตกด้วยนะครับใส่กันตก ใส่ราวกันตก มี นี่คือรางน้ำนะครับ นี่ครับก็เป็นยก ยกรถไฟข้ามห้วยเนี่ยครับเป็นลำห้วย เช็คสแปน เช็ค จอยจอยเช็ค ก็เก็บ ทุกภาพทุกขั้นตอนนะครับ ช่องรถไฟไทย ที่มาจากบ้านปงเต่า ครับมา อันนี้เป็นบ้านชนแดนนะครับ รอยต่อ แม่กากับ แม่กากับบ้านชนแดน เขตรอยต่อพะเยากับ งาวนะครับ เช็คเช็ค เช็ค เช็คเก็บนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไล่ จี พี เอส มาเก็บตามนะครับ นี่คือช่างเราก็ควบคุมอยู่นะครับ นี่เป็นที่แรกนะครับที่เสร็จ เท เทพื้นรถไฟเสร็จแล้ว ต่อไปก็ลงหินลงหมอน แล้วก็ลงราง เรามาดูแล ผู้รับเหมานะครับเช็คตัวเลข ครับให้เซเวผู้รับเหมาเก็บก่อนแล้วเราก็จะมาเก็บตามนะครับ เราต้องมา ต้องมาเช็คกันนะครับ เช็คตัวเลข อาร์ บี หนึ่งสี่แปดนะครับบ้านชนแดนอำเภองาวลำปางยังอยู่ในเขตลำปางอยู่นะครับ ก็เก็บ ภาพเก็บคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ท่านผู้ชมที่อยากชม พื้นที่เทไปแล้วเสร็จแล้วนะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว เหลือ ติด ราวกันตก นะครับแล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำฝั่ง ฝั่งขวาฝั่งฝั่ง ตรงข้ามนะครับฝั่งที่เขา ยิงกันอยู่ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับล้างน้ำ เหลืออีกฝั่ง มีสี่เพียนะครับ สี่เพียก็เสร็จเสร็จก่อนนะครับเสร็จ เสร็จก่อนสงกรานต์ ครับประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม ครับ ประมาณนี้แหละนะครับชมกันติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ